ปิยังมานาเรื่องเรื่องเทเทวะภวราสัมพุทโธพุทธพุทธ
มาดูดวงเนี้ยอาจารย์ได้พูดหลายๆอย่างก็เกิดขึ้นได้ไวมาก เกิดขึ้นได้ไวมาก ก็แม่นมาก ก็แม่นมาก ก็เลยได้มาหาอาจารย์เรื่อยๆค่ะ เป็นลูกศิษย์อาจารย์
เจ็ดปีแล้ว
เจ็ดปีแล้วค่ะ
เกี่ยวกับมันวิโรมณีจินตสังฆังปิโยนะคะสุขนันตินิยมมาเมพุทโธโสภวา
ก็มาหาอาจารย์เรื่องความรักอะค่ะ แล้วก็เสริมเสน่ห์การงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประสบความสำเร็จมากค่ะ ความรักก็ค่อยๆดีขึ้นค่ะ การงานการเงินก็ดีขึ้นมากเลยค่ะ อาจารย์ก็ช่วยเสริมดวงเสริมเสน่ห์ในการพูดให้คนรักคนหลงค่ะ แล้วก็คุยเรื่องงานอะไรอย่างงี้ก็ประสบความสำเร็จได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะ ปีที่แล้วเนี่ยทักเราไว้ว่าเนี่ยปีเนี้ยเราจะได้รถอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ยังคิดในใจอยู่เลยว่า เอ้ยจะได้รถได้ไงในเมื่อแบบเอยเรายังผ่อนไม่หมดเลยแล้วปีเนี้ยก็ได้จริงๆโดยที่แบบได้ซื้อสดเลยโดยที่ไม่ไม่ได้ผ่อนเลยค่ะ ก็เปลี่ยนจากเบนซ์มาเป็นพอร์ชค่ะ ไม่น่าเชื่อว่าแบบว่าจะได้ไวกว่าที่อาจารย์พูดไว้อีกค่ะ
พุทธังรวยธัมมังรวยสังฆังรวยมานิมาตนิประสิทธิเอ
สิ่งที่แบบมาดูดวงเนี้ยอาจารย์ได้พูดหลายๆอย่างก็เกิดขึ้นได้ไวมาก เกิดขึ้นได้ไวมาก ก็แม่นมาก ก็แม่นมาก ก็เลยได้มาหาอาจารย์เรื่อยๆค่ะ เป็นลูกศิษย์อาจารย์
มาทุกๆปีเลยใช่ไหม่คะ
ใช ค่ะ ก็จะมาหาอาจารย์อยู่ตลอดค่ะ
เป็นลูกศิษย์มาตั้งแต่ปี
ห้าแปดค่ะ
เจ็ดปีแล้ว
เจ็ดปีแล้วค่ะ ว่าครั้งแรกก็ ยังใช้รถที่บ้านอยู่เลยค่ะ ก็ค่อยๆทีละขั้นทีละ step เนาะ ด้วยอายุของเราด้วยค่ะ แต่ก็รู้สึกว่าประสบความสำเร็จได้ไวมากเลยแบบตอนนี้ก็เพิ่งจะยี่สิบหกเอง ก็แนะนำเพื่อนไปก็เพื่อนมาก็จะบอกว่าอาจารย์แม่นมาก เพื่อนก็ประทับใจอาจารย์มากค่ะ ก็มาเพื่อนก็มาเรื่อยๆค่ะ
สังฆังรวยมานิมาตนิประสิทธิเอหิจิตตังปิยังมะมะจงมาบังเกิดความสำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนา